ตอนที่ 37 บุรุษหนุ่มผู้ลึกลับ หากเบื้องหลังตระกูลเย่มีปรมาจารย์อัครเซียนคอยสนับสนุนจริงๆ ตระกูลตู้ที่ต้องการขย้ำตระกูลเย่คงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายนัก เดิมที่ตระกูลเย่ดูเหมือนจะอยู่อย่างสงบจึงไม่มีใครเคยคิดว่าพวกเขาจะมีดีถึงเพียงนี้ ในใจของเหล่าผู้คนต่างไม่แสดงความคิดเห็น ตู้หยวนหมิงหันไปมองตู้หานเหยี่ยวที่เหมือนกับหมาตายแล้ว ยังหันไปมองเย่ฉงที่ยังยืนอยู่บนลานประลอง เขาหน้าดำคร่ำเครียดดูน่ากลัวมาก
น้องตู้จอมยุทธผู้หนึ่งที่ถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับเรื่องนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
ตงเฮ่อที่อยู่ข้างๆถามขึ้นมาอย่างสงสัย เขากรอกลูกตาไปมาในใจสั่น หากเบื้องหลังตระกูลเย่มีปรมาจารย์อัครเซียนคอยสนับสนุนจริงๆ เขาก็ไม่จำเป็นต้องเล่นงานตระกูลเย่จนถึงกับชีวิต เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เขาที่เป็นผู้ริเริ่มเขาสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมด ดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที ใบหน้าของตู้หยวนหมิงครึ้มราวเมฆหมอกไม่พูดไม่จา
ชงเอ๋อชนะแล้ว จอมยุทธ5ดารามีชัยเหนือจอมยุทธ6ดาราที่สามารถไล่วิชาเทพเซียนสัตว์ต้องห้าม สวรรค์ช่างเป็นใจแก่ตระกูลเย่
คิ้วของเย่เจิ้งชิงที่ขมวดเป็นปมก็ผ่อนคลายลง ใบหน้าซีเซียวมีความยินดีที่ไม่อาจปกปิดไว้ได้ พรสวรรค์ของฉงเอ๋อได้ล้ำหน้ากว่าตอนที่พวกเขาอายุยังน้อย เสี่ยวเหวยก็ถูกทดสอบว่ามีพรสวรรค์ของปรมาจารย์อัครเซียน อีก 20 ปีต่อจากนี้ยังจะมีผู้ใดกล้ารังแกตระกูลเย่อีก มือของเย่ไห่สั่นเล็กน้อยตื่นเต้นจนยากที่จะควบคุมตน
ชงเอ๋อชนะแล้ว
พี่ใหญ่พี่มีบุตรที่น่าภูมิใจ
เย่อี้ เย่หาน เย่หยู่ เย่จริงๆต่างก็มองไปยังเย่ฉง บนใบหน้ามีรอยยิ้มที่มาจากใจ เย่ฉงทำภารกิจได้ลุล่วงปกป้องตระกูลเย่ไว้ได้
น้องสามขอบใจเจ้ามาก ขอบใจเสี่ยวเหวย
เย่ไห่ตบไหล่เย่อี้อย่างหนัก พร้อมพูดแสดงความขอบคุณ หากไม่ได้เย่เหวยช่วยเหลือเย่ฉงจนบรรลุวิชาเทพเซียนเสือขาวปลิดชีพอย่างสมบูรณ์ เกรงว่าในตอนนี้ฉงเอ๋ออาจจะไม่รู้เป็นตายร้ายดี ที่ฉงเอ๋อมีชัยในการต่อสู้ครั้งนี้เย่เหวยมีคุณงามความดีมาก ได้ยินคำพูดของเย่ไห่ในดวงตาของเย่อี้มีน้ำตานอง เย่เหวยก่อนหน้านี้เป็นเพียงชิ้นส่วนที่ล้มเหลวมีทะเลแห่งจิตเป็นสีชาติ ทั้งชีวิตอาจจะไร้ซึ่งโอกาสในการเป็นจอมยุทธ ในฐานะที่เป็นบิดาของเย่เหวยเขาจะไม่กังวลได้อย่างไร โดยเฉพาะในช่วงหน้าสิวหน้าขวานของตระกูลเย่ หากไม่มีความคุ้มครองจากตระกูลเย่ เย่เหวยยังจะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไร แต่ในตอนนี้พวกเขากลับค้นพบว่าเย่เหวยผู้มีทะเลแห่งจิตเป็นสีชาติ จะเป็นอีกคนที่มีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่ง ที่ในตระกูลเย่มีพลังที่จะได้กลายเป็นชะตาชีวิตของตระกูลเย่ บิดาผลักดันบุตรให้สูงขึ้นเป็นบิดาของเย่เหวย เย่อี้รู้สึกสรรเสริญมาก ตั้งแต่บัดนี้ไปเขาไม่ต้องกังวลกับอนาคตของเย่เหวยอีกต่อไป ก้อนหินก้อนนั้นที่ถ่วงอยู่ในใจได้ถูกปลดออกแล้ว ตู้หานเหยี่ยวพ่ายแพ้แล้ว ในครานี้ผู้คนตระกูลตู้โจเวจิงจินแห่งป้อมปราการผู้นำการค้าตงเฮ่อต่างมีสีหน้าที่เคร่งเครียดกว่าเดิม ถึงแม้หานเหยี่ยวจะบาดเจ็บอย่างอนาถแต่อย่างน้อยก็ยังรักษาชีวิตไว้ได้ตู้หยวนหมิงก็มีท่าทีไม่สนใจนัก ด้วยสถานการณ์เงินของตระกูลขอเพียงยังมีชีวิตอยู่พวกเขาก็มีวิธีที่รักษาตู้หานเหยี่ยวให้หายได้ สิ่งสำคัญที่สุดในครานี้คือตระกูลเย่มีปรมาจารย์อัครเซียนหนุนหลังหรือไม่ ถ้าหากว่ามีปรมาจารย์อัครเซียนท่านนั้นคือผู้ใด
คงไม่ใช่ปรมาจารย์อี้จริงๆใช่หรือไม่
ตู้หยวนหมิงพูดพลางขมวดคิ้วเพราะคนของตระกูลเย่เพิ่งจะออกไปพบปรมาจารย์อี้เมื่อครู่
ทำให้วิชาเทพเซียนระดับวิญญาณก้าวหน้าสู่วิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ทั้งเมืองชิงเหยี่ยวนี้เกรงว่าจะมีเพียงปรมาจารย์อี้เท่านั้นที่สามารถทำได้
โจเวยเจียงจินที่อยู่ด้านข้างพูดออกมาอย่างตรงๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทหารนักรบแต่เขาก็ต้องระมัดระวัง หากปรมาจารย์อัครเซียนท่านนั้นที่อยู่เบื้องหลังของตระกูลเย่คือปรมาจารย์อี้จริงๆเขาคงไม่อาจรับมือกับโทษทัณฑ์นั้นได้ ปรมาจารย์อัครเซียนทั้งสามท่านในเมืองชิงเหยว่ ปรมาจารย์อี้เป็นอันดับหนึ่งที่ไม่ควรมีข้อพิพาทด้วยเพราะปรมาจารย์อี้เป็นปรมาจารย์อัครเซียน10 ดาราหากก้าวหน้าไปอีกขั้นจะกลายเป็นผู้ปกครองแห่งอัครเซียน ทั้งยุทธภพแห่งราชวงศ์เสินนี้ผู้ปกครองแห่งอัครเซียนมีน้อยจนแทบจะนับได้ด้วยมือเดียวมีพลังที่ไร้ขีดจำกัดปรมาจารย์อี้เป็นเพียงลำดับที่สองเท่านั้น ในเมืองเล็กๆนี่จะมีผู้ใดกล้าทำให้ท่านไม่พอใจกันละเกรงว่าแม้แต่ท่านเจ้าเมืองยังต้องถนอมน้ำใจ โจเวยเจียงจินและต่งเฮ่อทั้งสองต่างมองหน้ากันและกันในดวงตาของทั้งสองคนสื่ออารมณ์ที่เคร่งเครียดและหวาดระแวง
เป็นไปไม่ได้ หากตระกูลเย่กับปรมาจารย์อี้มีสัมพันธ์อันดีต่อกัน เหตุใดการประลองของตระกูลเย่และตระกูลตู้ในวันนี้ปรมาจารย์อี้จึงไม่มาเล่า
เมื่อรู้สึกถึงท่าทีที่เปลี่ยนไปของต่งเฮ่อและโจเวยตู้หยวนหมิงจึงรีบตอบกลับในทันทีพูดอย่างแน่วแน่ เขาไม่ได้เชื้อเชิญโจเวยและต่งเฮ่อมาร่วมต่อสู้ไม่อาจส่งผลให้ตระกูลเย่ชิงชังมากนักสามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมดแต่สำหรับเขาคงอ้างไม่ได้ตระกูลตู้และตระกูลเย่ได้กลายเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตกันแล้ว หากตระกูลเย่สามารถพลิกโอกาสได้จริงๆลำดับแรกที่จะต้องถูกโจมตีคือตระกูลตู้ ตระกูลตู้ไร้หนทางถอยกลับตู้หยวนหมิงสถบหือแล้วพูดว่า
ตระกูลเย่เพียงแค่ฝึกจากหนังสือเท่านั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าปรมาจารย์อี้ช่วยเจ้าเด็กชงเอ๋อนั้นบรรลุวิชาเทพเซียนให้สมบูรณ์โดยบังเอิญ จากนิสัยของปรมาจารย์อี้ที่เลื่องลือนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเข้าสู่การต่อสู้ของโลกภายนอก ตระกูลเย่ต้องการเชิญปรมาจารย์อี้มาช่วยเหลือนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
โจเว่และต่งเฮ่งเงียบไปชั่วครู่ที่ตู้หยวนหมิงกล่าวมาก็มีเหตุผลที่แน่นอน
หากพวกเราได้ที่ดินตรงภูเขาเหนือของตระกูลเย่แล้ว ก็จะมอบให้คุณชายหลู่เฟิง คุณชายหลู่เฟิงต้องช่วยพวกเราไกล่เกลี่ย อีกอย่างตระกูลเย่ได้ลงนามในสัญญาแล้ว มีสัญญาอยู่ในมือขอเพียงชนะการประลองถึงจะมีปรมาจารย์อี้หนุนหลังท่านก็ไม่อาจพูดอะไรได้
ตู้หยวนหมิงขบฟันแรงๆพูดอย่างเยือกเย็นตอนนี้ควรจะเดินหน้าต่อไปอย่าได้ไปสนใจเรื่องอื่น
น้องตู้หานเหย่วเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาบุตรหลานตระกูลตู้ บัดนี้ตู้หานเหย่วพ่ายแพ้แล้ว ที่เหลืออยู่มีเพียงจอมยุทธห้าดารา เกรงว่าพวกเขาจะไม่ใช่คู่มือของเย่ชง
ตงเฮ่อมองไปยังเย่ชงที่อยู่บนลานประลอง ถึงแม้ใบหน้าเย่ชงจะซีดเซียวเหมือนฝืนตัวอยู่ แต่ไม่แน่ว่าเย่ชงอาจจะยังซ่อนพลังที่แท้จริงไว้อีก ให้จอมยุทธห้าดาราไปประมือเย่ชงคงจะไม่ไหว
เจ้าหนุ่มนั่นถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับเป็นเรื่องที่สร้างปัญหาเสียจริง
โจเวยมีใบหน้าที่เคร่งขรึมใครจะรู้ได้ว่าเย่ชงจะสามารถร่ายเสือขาวปลิดชีพได้อีกไหม หากเย่ชงยังสามารถร่ายเสือขาวปลิดชีพได้อีกครั้ง งั้นคงต้องส่งจอมยุทธหกดาราไปสู้แต่เกรงว่าจะไม่ใช่คู่มือของเย่ชง
ตอนที่มาคุณชายหลู่เฟิงได้เตรียมการเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อจอมยุทธหกดาราไม่ใช่คู่มือของเย่ชง งั้นก็ส่งจอมยุทธเจ็ดดาราขึ้นสู่ลานประลอง
ตู้หยวนหมิงมองผ่านยังที่บุตรหลานตระกูลตู้ทั้ง10 กว่าคน สายตาไปหยุดที่ที่ร่างของบุรุษหนุ่มที่ท่าทางน่าเกรงขามนั้น บุรุษหนุ่มผู้นี้คือสหายของคุณชายหลู่เฟิงจอมยุทธเจ็ดดาราแต่เขาไม่ใช่คนตระกูลตู้
ตระกูลตู้ของพวกเจ้ายังจะมีผู้ใดกล้ามาสู้กับข้าอีกไหม
เย่ชงตะโกนเสียงดังฟังชัดไปทั่วทั้งลานประลอง เย่ชงที่มีสีหน้าซีดเซียวกวาดสายตามองไปยังบุตรหลานตระกูลตู้ เหลือแค่อีกครั้ง หากชนะในครั้งนี้อีกจะปกป้องที่ดินบรรพชนของตระกูลเย่ไว้ได้ รู้สึกได้ถึงสายตาของเย่ชงที่ราวกับสัตว์ร้ายกระหายเลือด เหล่าจอมยุทธห้าดาราแห่งตระกูลตู้ต่างขวัญผวาขยาดการต่อสู้ การต่อสู้ที่ตู้หานเหยี่ยวพ่ายแพ้นั้นยังคงติดอยู่ในดวงตา ใจของพวกเขายังคงขวัญนีดีฝ่อไปอีกสักพัก
ชงเอ๋ออย่าฝืนตัวเอง
คนในตระกูลเย่ต่างมองเย่ชงที่เสื้อผ้าทั้งร่างเต็มไปด้วยเลือดสดๆ บนใบหน้าแสดงความกังวล การพัฒนาของเย่ชงเป็นเพียงจอมยุทธห้าดารามีชัยเหนือตู้เสียนหงและทำให้ตู้หานเหยี่ยวพ่ายแพ้ แล้วยังจะต้องต่อสู้ต่ออีกหรือ
ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจข้าเย่ชงจะไม่ยอมออกจากลานประลอง
เย่ชงกัดฟันน้ำเสียงชัดเจน
เป็นบุตรหลานตระกูลเย่นี่เป็นหน้าที่ของข้า
สู้ มีเพียงการต่อสู้ ต้องต่อสู้ มาถึงขั้นนี้แล้วถึงตนจะต้องหมดแรงจนตาย ก็ต้องชนะตระกูลตู้คนสุดท้ายนี้ ปกป้องที่ดินของตระกูล ในตอนนั้นเองบุรุษหนุ่มผู้น่าเกรงขามผู้นั้น ค่อยๆเดินออกมาจากในกลุ่มของบุตรหลานตระกูลตู้ เดินไปพลางจัดกางเกงไปพลางท่าทีไร้ซึ่งความกังวล ตอนที่ 38 จอมยุทธเจ็ดดารา
บุรุษหนุ่มผู้นั้นคือใครกัน
บุตรหลานของแต่ละตระกูลในเมืองชิงเหยว ตระกูลเย่พอจะรู้จักอยู่บ้าง โดยเฉพาะคนที่โดดเด่น แต่กลับไม่รู้จักบุรุษหนุ่มท่าทางอันตรายผู้นี้ว่าเป็นผู้ใด เย่เจิ้งชิงรู้จักบุตรหลานตระกูลตู้เหมือนรู้ฝ่ามือตน ใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึมขึ้นมาทันที สายตาเฉียบคมมองไปที่ตู้หยวนหมิงพูดเสียงดัง
ตู้หยวนหมิง คนผู้นี้คือคนตระกูลตู้อย่างนั้นหรือ
เมื่อได้ยินคำพูดของเย่เจิ้งชิง ผู้คนที่ลานประลองต่างมองไปที่ผู้นำตระกูลตู้ในใจรู้ซึ้งเกรงว่าผู้นำตระกูลตู้เห็นถึงความพ่ายแพ้ จึงให้คนนอกมาช่วย แต่นี่คือการทำลายกฎผู้นำตระกูลตู้ทำอย่างนี้ อาจจะกลายเป็นขี้ปากคน ตู้หยวนหมิงพูดอย่างภูมิใจ
เขาคือคนตระกูลตู้อย่างแน่นอน
โป๊ปดบุตรหลานตระกูลตู้ของเจ้ามีใครบ้างคิดว่าพวกข้าไม่รู้หรือไง
เย่ไห่อดทนไม่ไหวแล้วพูดด้วยความโกรธตระกูลตู้เห็นได้ชัดว่ามีจอมยุทธ์5ดารา3คน ความหวังที่เย่ฉงชนะมีสูงมากสุดท้ายกลับมีคนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้ามาสู้ใครๆต่างก็รู้เรื่องนี้มันประหลาด ตู้หยวนหมิงมองเย่ไห่อย่างเย็นชาสถบหึแล้วพูด
เจ้าไม่มีคุณสมบัติมาพูดที่นี่ ข้าพูดว่าคนผู้นี้คือคนของตระกูลตู้ หรือคิดว่าข้าและคนในตระกูลจะพูดโกหกงั้นหรือ ตระกูลตู้ของข้ามีสาขาย่อย ตระกูลตู้เป็นตระกูลใหญ่โตคนแซ่ตู้จึงมีนับไม่ถ้วน
ผู้คนที่ลานประลองต่างรู้ว่าตู้หยวนหมิงพูดจาบิดเบือนทุกคนต่างพูดจาถกเถียงเบาๆถึงแม้พวกเขาจะรู้สึกรังเกียจต่อการกระทำของตระกูลตู้ แต่กลับไม่มีใครยืนขึ้นเป็นปากเสียงให้ตระกูลเย่ความจริงมักจะอยู่ในกำมือของผู้แข็งแกร่งกว่าเสมอ ชัดเจนว่าตระกูลตู้กระทำการหน้าขายหน้าแบบเปิดเผย ตระกูลเย่จะเห็นด้วยได้อย่างไรกันแต่ละคนต่างใจเต้นช่างไม่ยุติธรรมเสียเลย
ท่านปู่ ถึงต้องตาย ข้าก็จะไม่ยอมรับความอัปยศอดสูนี้ ข้าเย่ชิวขอสู้กับตระกูลตู้
ดวงตาของเย่ชิวแดงกล่ำขอต่อสู้
ท่านพ่อข้าเย่ไห่ขอสู้ถึงจะสู้จนตายก็จะต้องปกป้องสมบัติตระกูลเย่ให้จงได้
กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่ตระกูลตู้เหยียบหัวตระกูลเย่พวกเขาต่างกัดฟันหากครั้งนี้ตระกูลตู้ทำลายกฎแบบโจ่งแจ้งแล้วตระกูลเย่ยังกลืนคำดูถูกแล้วก็คนของตระกูลเย่คงใช้ชีวิตอย่างอดสูไม่ใช่แม้แต่จะเป็นคน
หยุด ใครให้เจ้าขึ้นไปบนลานประลองของตระกูลเย่กัน
ในตอนที่บุรุษหนุ่มนั้นย่างก้าวขึ้นสู่ลานประลองเย่อี้ที่มีการพัฒนาถึงขอบเขตจอมยุทธ7ดาราซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธที่ยากจะปิดย่างฝ่าเท้าเข้ามาแล้วขวางด้านหน้าของบุรุษหนุ่มผู้น่าเกรงขามนั้น
นี่เป็นการประลองของบุตรหลานระหว่างตระกูลเย่ของข้าและตระกูลตู้
เย่ไห่สกัดที่ด้านหน้าของบุรุษหนุ่มผู้น่าเกรงขามจ้องมองบุรุษผู้นั้นด้วยสายตาเย็นชาในดวงตามีความเหี้ยมถามเสียงดังว่า
เจ้าเป็นคนตระกูลตู้งั้นหรือ
บุรุษหนุ่มผู้เคร่งขรึมมองเย่ไห่ผ่านๆไม่พูดไม่จาหากปริปากยอมรับว่าตนเป็นคนของตระกูลตู้จะกลายเป็นว่าอกตัญญูต่อบรรพชนของเขา ผู้มีความทะนงตัวสูงคงไม่อาจตอบออกไปได้คุณชายหลู่เฟิงเพียงเชิญเขามาช่วยเหลือแค่นั้นเอง เมื่อเห็นบุรุษหนุ่มเงียบคนทั้งหลายจึงเข้าใจชัดเจน
ตู้หยวนหมิงบุรุษหนุ่มผู้นี้ไม่ใช่คนของตระกูลตู้ นี่เป็นการประลองของบุตรหลานระหว่างตระกูลเย่และตระกูลตู้เจ้ากลับให้คนนอกลงมือหรือตระกูลตู้ของเจ้าไม่มีคนอื่นแล้วหรือไง
เย่อีชี้ตู้หยวนหมิงพูดด้วยความโกรธ
ตู้หยวนหมิงช่างขายขี้หน้าบรรพชนคนเก่าแก่แห่งตระกูลตู้
ผมและหนวดสีขาวของเย่เจิ้งชิงพลิ้วไปตามแรงลมพัดกระทบกับชุดจนเกิดเสียง ดวงตาที่แสดงออกมาว่าโกรธเกรี้ยวจ้องเขม็งไปที่ตู้หยวนหมิง
โจวิจิงจิน ตงเฮ่อหุยจาง บุรุษหนุ่มนั่นไม่ใช่คนของตระกูลตู้ พวกเจ้ายังไม่ชัดแจ้งอีกหรือไง ต่อหน้าคนตระกูลตู้มากมายทำลายกฎอย่างเปิดเผยพวกเจ้าไม่เห็นหรือ
เย่ไห่มองพยานของการประลองในครั้งนี้ ผู้นำป้อมปราการโจวเวยจิงจิน และผู้นำการค้าแห่งหลิงเหอตงเฮ่อ น้ำเสียงที่ดังฟังชัดมีเปลวไฟแห่งความโกรธและถามกลับอย่างรุนแรง
หือตระกูลเย่ของพวกเจ้าต้องการทำอะไรงั้นหรือ การประลองของบุตรหลาน พวกเจ้าเหล่าผู้อาวุโสย่างเท้าขึ้นมาบนลานประลองเพื่ออะไรกัน อยากจะทำลายกฎงั้นหรือ ในสายตาพวกเจ้ายังมีผู้นำป้อมปราการตนนี้อยู่หรือไม่
ผู้นำป้อมปราการโจวเวยเจียงจินตอบด้วยเสียงที่เกลียดชัง ไม่ตอบคำถามของเย่ไห่เหมือนคนร้ายที่หาข้ออ้างแล้วกล่าวหาตระกูลเย่ทำลายกฎ
ล้วนถอยไปให้หมด การประลองของบุตรหลานก็ต้องให้บุตรหลานเป็นผู้คลี่คลาย พวกเจ้าขึ้นไปบนลานประลองแล้วไม่อับอายผู้คนหรือไง อย่าได้ลืมไปพวกเจ้าลงนามในสัญญาแล้ว มาทำลายกฎแบบนี้เกรงว่าจะไม่เหมาะ
ตงเฮอรีตาในตอนนี้ เขาเลือกที่จะอยู่ข้างตระกูลตู้ ไม่อย่างนั้น อาจจะต้องผิดใจกับคุณชายหลู่เฟิง
พวกข้าตระกูลเย่ทำลายกฎงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า
เย่เจิ้งชิงโกรธถึงขีดสุดจนหัวเราะ
พวกข้าตระกูลเย่สืบทอดมานานหลายปีหรือจะต้องสูญสิ้น พวกข้าตระกูลเย่ก็ยังซื่อตรง พวกข้าตระกูลเย่ไม่อยากมีปัญหาแต่ก็ไม่เคยเกรงกลัว
เย่เจิ้งชิงโกรธแล้วจริงๆ เขามีความคิดที่เผาหยกไปพร้อมๆกับหิน แต่ตระกูลตู้ ผู้นำป้อมปราการโจวเวยจิงจิน ผู้นำการค้าแห่งลิงเหอตงเฮ่อ พลังที่รวมกันสามทางเหมือนกับงูและหนูหากแพ้ตระกูลเย่ต้องจบสิ้น
การประลองระหว่างบุตรหลานตระกูลเย่และบุตรหลานตระกูลตู้ แต่ตระกูลตู้กลับให้คนนอกเข้าร่วมอย่างเปิดเผย เจ้าโจเวยและเจ้าตงเฮ่อกลับทำเป็นไม่รู้เห็น ข้าตระกูลเย่ต้องการทวงคืนความยุติธรรม แต่กลับกลายเป็นทำลายกฎอย่างนั้นหรือ รังแกผู้อื่นได้เหี้ยมนัก
คนในยุทธภพต่างถกเถียงพูดคุยกัน ถึงแม้เรื่องนี้พวกเขาจะไม่กล้าเอามือมาสอดแต่ก็อับอายขายหน้าแทนตระกูลตู้ ตระกูลตู้ทำลายกฎของยุทธภพอย่างเปิดเผย วันนี้เป็นตระกูลเย่อาจมีสักวันที่เรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตนเอง
ผู้นำตระกูลตู้เรื่องนี้ขอผู้นำตระกูลตู้ทบทวนอีกสักครั้ง
เหล่าผู้ร่วมชมที่อยู่ด้านในในที่สุดก็มีคนเอ่อออกมา ได้ยินเสียงที่น่าแปลกใจนี้ตู้หยวนหมิงหน้าดำคร่ำเครียด แต่เขาจะไม่ยอมถอย ตระกูลเย่ที่เป็นอยู่ไม่ช้าก็เร็วจะต้องล่มจม
เหตุใดพวกเจ้าถึงเชื่อว่าคนผู้นี้ไม่ใช่คนของตระกูลตู้กัน เพียงเพราะพวกเจ้าไม่เคยพบเจอ ไม่ได้หมายความว่าตระกูลตู้ของข้าจะไม่มีคนผู้นี้นี่
ตระกูลตู้มองคนในตระกูลเย่อย่างไม่อยากเอาพิมเสนไปแลกเกลือ บนใบหน้าแสดงความดูถูกพูดเสียงดัง ตระกูลตู้เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองชิงเหยวแต่ตระกูลเย่ไม่นานก็จบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพลังที่แท้จริงตระกูลตู้แข็งแกร่งกว่าตระกูลเย่มาก ยังไม่ต้องพูดถึงความร่วมมือของโจเวยจิงจินและตงเฮอ ถึงตระกูลเย่จะเผาหยกพร้อมหินตระกูลตู้ก็ไม่กลัวสักนิด แต่กลับกลายเป็นข้อแก้ตัวให้ตระกูลตู้ขจัดตระกูลเย่แต่ตู้หยวนหมิงเป็นกังวลเล็กน้อยว่าตระกูลเย่กับปรมาจารย์อี้จะมีความสัมพันธ์กัน ตู้หยวนหมิงระแวดระวังมากเขาแถสุดตัวว่าบุรุษหนุ่มผู้นั้นคือคนตระกูลตู้ ตระกูลเย่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาก็ไม่สนใจ เมื่อถึงตอนนั้นปรมาจารย์อี้จะสอบสวนเขาก็มีเหตุผล
เฮ้อเฮ้อเจ้าคิดว่าคนตระกูลเย่ของข้าล้วนโง่เง่าอย่างนั้นหรือ ตระกูลเย่ของข้าสืบทอดมานานหลายปี จนถึงตอนนี้หากอยากจะตรวจสอบอะไรสักเรื่องคงไม่ยาก เจ้าพูดอีกทีสิ ว่าคนผู้นี้มาจากสาขาย่อยไหน ถิ่นกำเนิดที่ใด หากเป็นตระกูลตู้สามารถขึ้นลานประลองได้ข้าตระกูลเย่ต้องพ่ายแพ้ แต่หากไม่ใช่คนตระกูลตู้ข้าตระกูลเย่ไม่ยอมให้ผู้ใดมาข่มเหงบุตรหลานของตระกูล
เย่เจิ้งชิงมีหน้าเยือกเย็นเคร่งขรึมจ้องตรงไปที่ตู้หยวนหมิงผู้ฉฉานเย่เจิ้งชิงไม่ลดละ ผู้คนที่ลานประลองไม่ขยับเขยื้อนใครต่อใครต่างรู้สึกถึงการต่อสู้ของทั้งสองฝ่าย
เย่เจิ้งชิงหากเจ้าไม่เชื่อตระกูลตู้ก็ควรจะเชื่อผู้นำป้อมปราการสิ
ผู้นำป้อมปราการโจเวยจิงจินก้าวเท้าออกมาแล้วค่อยๆพูด
ใช่ พวกเจ้าตระกูลเย่ขัดแย้งกับตระกูลตู้ เจ้า เย่เจิ้งชิงไม่เชื่อในตระกูลตู้ข้าพอจะเข้าใจ แต่ข้า ตงเฮ่อและโจเวยเจียงจินคือพยานในการประลองครั้งนี้ หรือเจ้าจะไม่เชื่อพวกข้าอย่างนั้นหรือ หนุ่มน้อยผู้นั้นเป็นบุตรหลานตระกูลตู้
ตงเฮ่อพยายามพูดอย่างน่าเชื่อถือ
หึเชื่อพวกเจ้างั้นหรือน่าหัวเราะจริงๆ
เย่เจิ้งชิงโกรธจนหัวเราะดังลั่นจิตอาฆาตแผ่ออกมาแต่เขาเกลียดที่ความสามารถไม่พอไม่อย่างนั้นเขาจะโดนเหยียบย่ำได้อย่างไร
ดูเหมือนว่าเพื่อปกป้องความยุติธรรมของการประลอง ถ้าข้าไม่ลงมือคงไม่ได้
โจเวยเจียงจินสถบหือเบาๆยกมือขวาพลังของผู้แข็งแกร่งอี้หยวนเจ็ดดาราสะบัดออกไปดังปัง เย่อี้ที่อยู่บนลานประลองโดนโจมตีบินออกไป ตู้หยวนหมิง โจเว่ย ตงเฮ่อ พลังของผู้แข็งแกร่งอี้หยวนทั้งสามคนกดดันตระกูลเย่ ทำให้คนตระกูลเย่หมดทางที่จะขยับบนลานประลองเหลือเพียงเย่ชงคนเดียว
ในที่สุดก็ไม่มีอะไรมาขวาง
บุรุษหนุ่มผู้น่าเกรงขามหัวเราะเบาๆ พาร่างตัวเองขึ้นสู่ลานประลอง บนร่างมีรังสีแสงไฟเหมือนปีกขยับ เขามองไปที่เย่ชงบนใบหน้ามีรอยยิ้มที่เหี้ยมโหด
วางใจข้าจะเหลือทั้งร่างของเจ้าไว้
ปีกพลังยวนจอมยุทธเจ็ดดารา
เหล่าผู้คนในยุทธภพที่มาร่วมชมสั่นสะท้านในใจไม่คิดว่าบุรุษที่อ่อนเยาว์ถึงเพียงนี้จะเป็นจอมยุทธเจ็ดดาราจริงๆใบหน้าที่จริงจังมองตรงไปที่บุรุษหนุ่มที่เคร่งขรึมนั้นแล้วกำหมัดแน่นเย่เจิ้งชิงใช้พลังหยวนสกัดทั้งสามคนไว้พูดด้วยความโกรธ
ตู้หยวนหมิงในเมื่อเจ้าอยากทำลายตระกูลเย่ของข้าถึงกับต้องลงมือเกินกว่าเหตุเลยงั้นหรือแน่จริงมาสู้กันซึ่งซึ่งหน้าสิ
น้องเย่ช่างน่าขำนักข้าเป็นคนที่พูดด้วยเหตุผล
ตู้หยวนหมิงดูสบายอกสบายใจยิ้มอย่างอารมณ์ดี กลิ่นไอการต่อสู้ในวันฟ้าครึ้มเมฆหมอกปกคลุมทั่วทั้งตระกูลเย่การต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่ม ตระกูลเย่ไม่อาจทนต่อความอัปยศนี้ได้ ถึงสงครามใหญ่จะเหมือนกับยืนบนปากเหวดูเหมือนร่างที่ไร้ปีกก็พร้อมจะบินลงไป จบตอนที่ 38 โปรดติดตามตอนต่อไป